สวัสดีนะคะ วันนี้ไลฟ์สดนะคะ หน้าหน้าสดๆเลยอยู่บ้านวันนี้วันอาทิตย์อ่าแต่วันนี้จะมารายงานต่อนะคะ อ่า เรื่องอันนี้คือเอ่อ คืออะไรสมุดสมุด สมุดวัคซีนนะคะ ที่เราตั้งแต่เรามาอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นเล่มนี้อาจจะเป็นเล่มโบราณเท่าไหร่แต่ตอนนี้จะเล่มสีเหลืองแล้วทีนี้เราเราได้รับ วัคซีน โมเดอร์นนะคะเขาจะเขียนมาได้นะคะโมเดอร์นนะคะสองสองครั้งเราครบแล้วในเมื่อเราครบแล้วเราก็สามารถที่จะไปที่ร้านขายยานะคะ ที่เยอรมันที่เบรเมนร้านขายยานะคะเราก็ไปร้านขายยาเอาเอาบัตรประชาชนของเราไปยืนยันนะคะ แล้วเขาก็จะปริ้นใบนี้ขึ้นมานะคะ ใบ ใบที่ว่าเราอะนะคะ เราอะเราอะนะเออได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วสองครั้งนะคะในเมื่อเราได้รับเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปขอแอป เราก็จะกลับมาบ้าน กลับมาบ้านเพราะเราเน็ตดีนะเรากลับมาบ้าน เรากลับมาบ้านปุ๊บเราก็โหลด เราก็จะโหลดแอปนะคะเนี่ยอันนี้แอป แอปตัวนี้นะคะแอปแอปเอ่อเฮียแอป แอปเอ่อวัคซีน วัคซีนโควิดนะคะพอเขาโหลดแอปปุ๊บใส่อะไรปุ๊บเราก็จะเนี่ยเวลาเราจะเดินทางเราก็ใส่โชว์เขาเลยนะคะเนี่ย กดปุ๊บเปิดอันนี้นะคะ อันนี้คือคือของเราชื่อเรานะคะ ชื่อชื่อคณิษฐานะคะ อันนี้ขอปิดลายโค้ดหน่อยนะคะ เพื่ออาจจะมีการคือชื่อคณิษฐานะคะ แล้วเขาก็จะมีเราก็จะมีบันทึกนะคะ ว่าเราฉีดรับเรารับวัคซีนเมื่อไหร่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 อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ปุ๊บเรียบร้อยนะคะ เราก็ อันนี้นะคะแอปอยู่ในมือถือ เพราะฉะนั้นเราต่อไปนี้เราไม่ต้องเอ่อไม่ต้องเอาอะไรนะ ไม่ต้องไม่ต้องพกพาแล้วนะคะ แต่แต่ถ้าสมมติเราเกิดเดินทางแล้วเกิดเกิดไปตรงไหนที่มันไม่มีเน็ตนะคะ เราก็เอาไปนี้นะคะ เพราะเราไม่อยากจะไม่อยากจะพกเอ่อสมุดวัคซีนของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะเอาใบนี้ไปได้นะคะ ใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะใบใบนี้นะคะของเราว่าเราฉีดจริงอะไรจริงในกรณีที่ว่าแอปของเราใช้การไม่ได้นะคะ แค่นี้ละค่ะเราอัปเดตแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเดินทางได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย